ครับวันที่ 15 มกราคม 2566 ไม่ มื้อเพิ่นสิเปิดงานกาชาดครับอำเภอเลยมาจังหวัดบุรีรัมย์มื้อนี้ก็เลยมาเตรียมงานสิขายของนำเพิ่น ประเพณีที่ยังคงอยู่นะครับงานประเพณี สู่ขวัญข้าว แล้วก็เว้าเรื่องของดีอีสานของดีลำปลายมาศนะครับ ตอนนี้ก็ สถานที่ก็เริ่มแล้วครับเริ่ม ผู้คนก็เริ่มมาเป็นการเตรียมงานนะครับเตรียมงาน วันสุดท้ายวันพรุ่งนี้ก็เริ่มงานแล้วประเพณีฮารูฮาลาพอสมควรครับ เย็นไทยพอได้ภาพจักหน่อย ล่อนะครับล่อเต็นท์เขากำลังจัดเต็นท์อยู่เพื่อที่เข้าไปสู่เต็นท์ของงานพิธี วันพรุ่งนี้ 16 ถึง 20 พี่น้องครับ เสรีก็เลยมีโอกาสได้มา ทำสคริปต์ไว้เป็นอนุสรณ์ ของดีอีสานประจำปี 2566 ครับ บ่ทันได้ย่างคักๆดอกย่างเล่นย่างหัวเบิ่งซะก่อนซื่อๆหลาย หลาย หลาย บ่เคยได้ค่อยอยู่บ้านนะครับมาเห็นความหลากหลายทางชุมชนเฮาก็ ถือว่าบ่ธรรมดา ย่างรอบนอกซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจัง ของจริงจังค่อยว่ากัน ผมกับแม่บ้านนะครับ พากันมาแสวงหาความสุข แบบบ้านๆเฮานี่แหละ ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเอาสาคูใส่หมูครับมาขายเป็น สาคูใส่หมูโอท็อปบุรีรัมย์5 ดาวผมได้ว่าแม่น6 ดาวเด้ ตาเอ๋ ไปถ่ายทำ อันใดอันหนึ่งมา ใส่ โอ้ป้ายเพิ่นไหม แต่ป้ายเบิ่งจะให้มันแจ้ง ผู้คนแซวๆเลยนะครับมาจาก หลายถิ่นหลายที่หลายแนวหลายแถวหลายแผ่นดิน กำลังจุ่มหัวกันนะครับกำลังสุมหัวกันเพื่อที่โชว์สิ่งดีๆใน ชีวิตออกมาในรอบปี 66 นะครับ อ้าว ว่ากับพี่น้องสำนีสะก่อนเนาะสามีแซ่บบ่ เย็นบ่ใจให้น้ำแข็งเย็น เอาละ สวัสดีครับ โอ้สาวน้อยสวนเกษตรนิเวศวิทยามาเยี่ยมยามถามข่าวครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ